ฝันที่น่าจะเป็นจริงของคนไทย เกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน หลังครม.เคาะไฟเขียว งบเฟส 2 วงเงิน 3.41 แสนล้าน ลุยก่อสร้างเฟส 2 ต่อ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโปรเจกต์ของประเทศไทย กับการลงทุนด้านคมนาคมของไทย หนึ่งในนั้นคือโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ หากกล่าวถึงอภิมหาโปรเจกต์ของประเทศไทย กับการลงทุนก่อสร้างด้านการคมนาคมขนส่งไทย หนึ่งในนั้นคือ โครงการรถไฟความเร็วสูง โดยมีจุดเริ่มต้นจากการลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทย ตามกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของไทย พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2557 ซึ่งมีเป้าหมายคือการพัฒนาเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครของไทย กรุงเวียงจันทน์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนครคุนหมิง เมืองเอกของพุทธมณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่จะเชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงของจีนได้อย่างไร้รอยต่อ และในอนาคตสามารถพัฒนาโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปยังประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ด้วยนะครับ จากนั้นในการประชุมคณะกรรมการเพื่อความร่วมมือด้านการรถไฟไทยจีนครั้งที่ 10 ที่กรุงปักกิ่ง เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2559 ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมลงนามรับรองบันทึกการประชุมในการตกลงเริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาก่อน โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ดำเนินโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาค ช่วงกรุงเทพมหานครถึงหนองคาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา โดยเป็นการร่วมพัฒนาระหว่างประเทศไทยในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล โดยฝ่ายไทยรับภาระการลงทุนโครงการทั้งหมด และดำเนินการก่อสร้างงานโยธา และใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างและระบบรถไฟของจีน ซึ่งได้ทำพิธีเริ่มการก่อสร้างโครงการเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2560 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างของโครงการ ใช้งบประมาณ 179,412.21 ล้านบาท คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในปีพ.ศ. 2571 รายงานแจ้งความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ซึ่งมีระยะทางรวม 250.77 กิโลเมตร ในส่วนของงานก่อสร้างงานโยธามี 14 สัญญา ณ วันที่ 25 มกราคม 2568 คืบหน้า 40.528% ล่าช้ากว่าแผน 42.58% แผนงาน 83.116% นะครับ และเพื่อให้โครงการก่อสร้างดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ครม.มีมติอนุมัติการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย รวมระยะทาง 357.12 กิโลเมตร กรอบวงเงิน 341,351.42 ล้านบาท ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ มีระยะเวลาดำเนินการ 8 ปี ปีงบประมาณ 68 ถึง 75 โดยให้รัฐบาลรับภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ ให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณรายปี และให้กระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้ และค้ำประกันเงินกู้ให้ตามความเหมาะสมนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้รถไฟไทยจีนระยะที่ 2 จะเป็นการเชื่อมต่อเส้นทางจากเฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาถึงหนองคาย ไปยังสปป.ลาวและจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งบันทึกความเข้าใจที่จีนได้ต้องการให้เร่งรัดโครงการ เพราะเป็นเส้นทาง One Belt One Road ซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยือนจีนในวันที่ 5-8 กุมภาพันธ์ 2568 อีกด้วยนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ประเทศจีนก็ตีข่าวให้ความสำคัญเกี่ยวกับโครงการนี้เช่นกันนะครับ โดยการรถไฟได้ขออนุมัติดำเนินโครงการระยะที่ 2 ประกอบไปด้วย การดำเนินการใน2ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 การก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากโครงการระยะที่ 1 ที่จะเริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมา ไปจนถึงจังหวัดหนองคาย วงเงิน 335,665.21 ล้านบาท ระยะทาง 357.12 กิโลเมตร ประกอบไปด้วย 5 สถานีใหญ่ได้แก่ 1. สถานีบัวใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีสุดท้ายก็คือสถานีหนองคายนะครับ โดยจะเริ่มก่อสร้างปีงบประมาณ 2568 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2575 รวมระยะเวลาในการก่อสร้าง 8 ปี ส่วนที่ 2 การก่อสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านาทา วงเงิน 5,686.21 ล้านบาท ตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นการก่อสร้างศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายสินค้าทางรถไฟ ทั้งขาเข้าและขาออก ระหว่างทางขนาด 1 เมตร ของการรถไฟไทย และขนาดทางมาตรฐาน 1.45 เมตร ของโครงการรถไฟลาวจีน ในรูปแบบศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ รัฐโดยการรถไฟดำเนินการลงทุนเอง และใช้รูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในรูปแบบ PPP ในการบริหารจัดการนะครับ นายสุริยะกล่าวว่าทางสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณมีความเห็นว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณสูงมากในการดำเนินการ ดังนั้นกระทรวงคมนาคมจึงแยกงานระบบเดินรถออกมาดำเนินการในรูปแบบร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในรูปแบบ PPP ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 70,000 ล้านบาท หรือประมาณ 23% ของมูลค่าโครงการ โดยเอกชนที่จะได้รับการคัดเลือกจะรับผิดชอบการเดินรถตลอดเส้นทางตั้งแต่กรุงเทพถึงหนองคาย งานโยธารัฐโดยการรถไฟลงทุนเอง ซึ่งเป็นการจัดซื้อจัดจ้างปกติ โดยการรถไฟจะศึกษาเพื่อจัดทำเอกสารร่างของขอบเขตงานหรือ TOR ต่อไป โดยคาดว่า TOR จะแล้วเสร็จเพื่อนำไปสู่การเปิดประมูลงานโยธาได้ประมาณเดือนมิถุนายน 2568 นอกจากนี้ได้ให้การรถไฟนำปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างของโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา โดยถอดบทเรียนโดยเฉพาะการก่อสร้างที่ล่าช้า ซึ่งมีหลายสาเหตุ ทั้งการแบ่งย่อยงานโยธามากจนเกินไป ทำให้งานก่อสร้างไม่สอดคล้องกัน ทำให้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งในการก่อสร้างงานโยธาของรถไฟไทยจีนระยะที่ 2 ให้การรถไฟศึกษาและพิจารณาเบื้องต้น จะไม่แบ่งย่อยสัญญามากจนเกินไปเหมือนระยะที่ 1 และให้ดูสภาพแวดล้อม ช่วงที่เป็นอุโมงค์ ช่วงผ่านภูเขา หรือช่วงที่เป็นสะพาน ต้องแบ่งสัญญาให้สอดคล้องกับการทำงาน รวมถึงดูเรื่องพัฒนาพื้นที่รอบสถานี TOD ด้วยนะครับ ส่วนปัญหาการเวนคืนและการปรับแบบในระหว่างก่อสร้าง เป็นเรื่องที่กำชับการรถไฟแห่งประเทศไทยนำบทเรียนทั้งหมดมาปรับแก้ เช่น เวนคืน ปัญหาที่ผ่านมาคือหลายโครงการเริ่มต้นแล้ว แต่พรบจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินยังไม่ประกาศ ทำให้เกิดความล่าช้าต้องแก้ไข ซึ่งในโครงการเฟส 2 นี้ ให้ดำเนินการเวนคืนให้แล้วเสร็จ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปี โดยให้ประสานกับกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 ดูจากแผนที่ชัดเจนมากขึ้น ยอมเอาบทเรียนปัญหาการก่อสร้างระยะที่ 1 มาแก้ไข เชื่อว่าความฝันที่จะได้เห็นรถไฟความเร็วสูงวิ่งในบ้านเราจะเป็นจริงเสียทีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเป็นบทความเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา และระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 600 กว่ากิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมามีทั้งหมด 14 สัญญา ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ 2 สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการ 10 สัญญา และรอลงนามอีก 2 สัญญานะครับ คืบหน้าแล้วมากกว่า 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม ข่าวล่าสุดจากวันที่ 25 มกราคม 2568 นะครับท่านผู้ชม อัปเดตมานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ